แห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดี
เฮ้ย ของแท้ว่ะของแท้ยอดไม่รู้ Kahlii มันโหด อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมีคนอยาก save เพื่อนนะดิ อุ้ยเอาว่ะผมมุมอย่างสวย โอ้มุมทองมุมทอง เชี่ย
หอคอยแห่งวิญญาณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 ตายตายโอ้โห เคาน์เตอร์ดิ
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดีแห่งอบิส
เรามีพิรุธนะ
บ่อวิญญาณ พลังจงมา
ก็ตีแรงกันเนอะ
ฝากดู buff แดงให้ที ฝากดู buff แดงศัตรูที
ความทุกข์ทรมานที่ข้าได้พบเจอมา สามารถป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้แท้ๆ
แก้กาวาล่าไหมกาวาลีเฮ้ยเพื่อนโอ้โอ้เพื่อนโอ้โหเกือบหมดเกือบหมดตี้ ให้ผมได้มี M16 ไว้ยิงเถอะปกติก็ตัวก็ฮาอยู่แล้ว เฮ้ยเพื่อนเอางั้นเลยเหรอ มันก็มีมเกิน
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่ มันคือแดนสุขาวดี
เฮ้ย ของแท้ว่ะของแท้ยอด ไงพลัง M16 16 ไบรอน โหดจัดนะเพื่อนเรามั่วอยู่นะ แต่มันอะไรมั่วแล้วได้ก็โอเค ไม่รู้ Kahlii มันโหดวะเฮียเมื่อกี้ผมแบลนอันติรอเลยนะ <laughs> ฮาจัดตัวเราเดินแมปไม่ได้ปะอ้อมเถอะอันนี้คือหยิบมาแก้ไม่รู้จะหยิบอะไรครับเห็นว่าอีกฝั่งมันเป็นตัวแบบไกลๆระยะกลางเยอะดีผมหยิบ Kahlii เลยแล้วกันจริงๆมันก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่หรอก Kahlii มันก็มีข้อเสียเยอะอยู่มันเดินดักพุ่มใครไม่ได้หน้าที่มันคือทำเวฟไปวันๆจริงๆนะหน้าที่ Kahlii เนี่ย รอวันแบบยิง M16 อย่างเดียว
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขา
An ally has been defeated.
ไม่สิ้นสุด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาอะไรดีนึงนะเพื่อนผมโดนฮุกไปละ M16 ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหนี่หว่านี่มันตัวละครลับนี่หว่าละครลับนี่หว่า
ตัวละครลับที่
อย่าเทคอนเทนต์ มาจบ Rank ก่อนก็ได้ไงเราไม่ทันไง
ข้าที่พบเจอมา สามารถป้องกันไม่
An ally has been
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยมีคนอยากไอ้นี่
An enemy has been defeated.
มีคนอยาก save เพื่อนนะดิ เมื่อกี้เขาตัวบังเลยวะเฮีย ของแท้จัดเลยวะโกวาล่าเมื่อกี้โคตรรักเพื่อนอะ
ตัวละครลับคนนั้นแม่นพา
S S S ไหม S S S จริงตัวเนี้ย
Ultimate. Shut down.
นี่ไง
Ultimate.
นี่ sniper แบบ M16 ยอดว่ะ นี่แล้วผม M16 ต่อ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ดีเผาไป no
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรง
Nice.
Defeated. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
บ่อวิญญาณ พลังจงมา
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ยอดว่ะ
Double kill.
ตัวโหดจัด นี่นะผมจะโดนซูมตายป่ะไปกันเนี่ย
พลังแห่งสวรรค์ทำให้ข้าแข็งแกร่งขึ้น เจ้าจงเศร้าหมอง
ยอดว่ะ เคาน์เตอร์สู่ว่ะ ถึงก็ต้องเสียอันติหนีไปเลย
ถอยโจมตี
ถาก หรือว่ากาลีเมตาไว้
พลังจงมา
ยังไม่พร้อม
บ่อวิญญาณ
อุ้ยเอาว่ะมุมอย่างสวย โอ้มุมทองมุมทอง เชี่ย
An ally has
นี่ไม่ช่องแคบแล้วมากา ไอ้เหี้ยสวยแบบสวยเฉยจริง
Double kill.
เมื่อกี้คือแบบเส้นนั้นนี่คือของผมเลย ใครเขาบอกกาลีตัวอ่อนนี้ไม่ได้นะครับนี่มันตัวเมตานะครับยิงอย่างนี้ผมว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายดีนะถ้าเกิดไม่โดนล้วง <laughs> ไม่มีใครเข้ามาล้วงนี่คือตัวมันแบบสบาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
วางอติให้ตรงอุ้ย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 ลวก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 
เรียก Dark Slayer
โอ้ยผมโดนไล่โน้ โอ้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 ไล่โน้ โอ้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  กันเวทไม่ออกกันแฮะผมขึ้นสมุดก่อนได้นะถ้าเขาออกกันเวทเราค่อยขึ้นเจาะเวทนะผมว่า
ดวงวิญญาณ
ไม่ต้องรีบร้อนเฮ้ยแต่ Kahlii เป็นตัวได้2ดาวง่ายนะนี่บอกก่อนเพราะมันจ่าย damage ง่ายแล้วมัน baseline มันคือตัว backline แล้วมันไม่โดนเลี้ยวถึงตัวแล้วถ้าเราไม่ยืนแบบห้าวเกินอ่ะยังไงก็ไม่ถึงหรอกถ้าถามผมมันก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะง่ายในการจะเก็บ2ดาวนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นมัน feeling อลิสอะถ้าถามผม เล็งกันผมต้องเล็งมุมกัน หามุมเส้นเร็วสูงกันนี่ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยแรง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  แรงแรงโดนถักขาก็เจ็บโย เฮ้ยโอ้โหเพื่อนผมพลาดเรียบร้อย รอดไหม
ข้าจะปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมดจากวังวนที่ไม่สิ้นสุด
ไม่รอด แปลกๆว่ะ ผม รอมุมกัน
รู้จักหอคอยแห่งวิญญาณหรือไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 ตายตายโอ้โห เคาน์เตอร์ดิ C tier ป่า top tier โดนอย่างนี้โอ้โหจบเลยอวสานมา โอ้โห2ดาวมาไม่ไกลว่ะจริงผมบอกเลย โอ้ทุกคนคิดว่าไงครับโอ้โห C tier ที่เป็นป่าที่เป็น S โดน Kahlii solo queue โอ้ตัวโหดขนาดนี้ นี่ผมลูดไปทีนึงโอ้ยเดี๋ยวไม่ได้นี้ไม่ได้ผมนี่ไปทีนึง โอเค Kahlii กดทุกเกมไหม ไม่ได้ครับได้แค่บางเกมเท่านั้นแหละครับ ตอนนี้ฝั่งตัวล้วงไม่ค่อยดีนะ
ปรารถนาดี
C tier ดอยจัดให้อยู่ในหมวดตัวแบบไอเรนดอร์นะมันตัวระยะไกลนะครับมันไม่ค่อยเข้ามาล้วงหรอก C tier ส่วนใหญ่มันยืนวิ่งกับปลาเรามากกว่า ถ้าเราไม่ห้าวมากไม่โดนหรอกครับ อุ้ยหนังสือมาแล้วผมบอกเลยตอนนี้ตึงตึง
พลังแห่ง
ตึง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 เลยออกจอเวทกันหนึ่งนี่คือแน่นๆนะ เดี๋ยว24แล้วปล่อยนะครับ จริงผมชอบ25นะช่วงนี้มันแบบกำลังดี
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถ้าปล่อยช่วงนี้มันก็จะได้ wave ที่สวยงามนะแบบ Vanguard ไปพร้อม Dark อะไรอย่างงี้ อันนี้ Vanguard จะยิงข้างหลังนะ Dark เป็น tank ให้ Vanguard นะครับ ผมชอบให้ Dark tank มากกว่า Vanguard tank นะเพราะ Dark มันอึดกว่านะ Vanguard จะได้มีเวลายิงเยอะๆนะ
รวมตัวให้ดู กาลี
แล้วผมยิงคนเดียวด้วยเงาเงา
รู้จัก
แต่ทำ wave ข้างก่อนนะจริงๆกลางไม่ควรทำนะถ้าอยากจะดันขึ้นนะ
มันคือแดนสุขาวดีแห่งอ
ผมยิงขัดเลยนะ คัดอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าคัดงี้เขาก็จะไม่เดินมาเห็นไหมเขาจะเดินมาไม่ได้ครับวางคัดไปเลย ได้ป้อมละโอเคสวยๆครับ รอ16วินะครับ
Skill ultimate
แต่ว่าเราได้นำไป2คนแล้วเพื่อเราตายไป1
An ally has been defeated.
เอาวะโอ้ยอดว่ะ อันนี้100 ดาวแล้วทุกคนไม่ได้เล่นอยู่20-30 ดาวนะ แต่จริงเขาโป๊กเรามีฮิวนะผมยิงอัดไปก่อนนะครับ เฮ้ยวัดเหรอวัดเหรอ วัดไม่ได้นะครับวัดไม่ได้นะ คือ Kahlii เนี่ย ถ้าเกิดยิงโดนเต็มแรงนะครับ
Super creep จะถูกปล่อย
จะเข้ามายิงได้ต้องเข้าข้างๆนะเข้าตรงๆแตกนะผมบอกก่อน แล้วประเด็นคือตัวเรามีตัด damage ธรรมดากายภาพด้วยนะครับเขาแอบเคาน์เตอร์หน่อยๆนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอู้ตายเลย
พระเอกมาจนได้
อุ้ตายไอ้เหี้ยอย่างแรงพลังหนังสือเขียวว่ะไอ้เหี้ยโคตรแรง อุ้ย แรงเกินโอ้ โหตบยับเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ตัวอย่างโกงทำไมพวกเราไม่เล่นกันล่ะครับ Kahlii เหรียญทองไงมันแบบมันง่ายเกินอ่ะ เกือบ16ดันเกือบแม็กซ์นะครับเหมือนเล่นง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย อวยเกิน <laughs> อวยจริงอวยจริง
ความตายทำให้ชีวิตมืดมน
ตอนนี้ได้เล่นนะครับมันได้เล่นเอนโซไม่ได้ควงผมอะไรเขาไปนั่งฮุกคนอื่นไง Kahlii อ่ะ M16 อ่ะนัดเดียวจอดเลยครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน